Love Apache.
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปการไฟฟ้านครหลวงเขตพระนครทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย MBA Spark เดิมเป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรกของการไฟฟ้านครหลวงและเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2459 นับเป็นโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทยมีอายุ 109 ปี พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย MBA Spark สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าเพื่อวิถีชีวิตมหานครที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตภายใต้ภารกิจ Back to the Future Journey ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไฟฟ้าไทยสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะในอนาคต จุดประกายให้เกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ตลอดจนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์สังคมและประเทศชาติและต่อยอดสู่การพัฒนาความรู้เพื่ออนาคตของประเทศ ภายในแบ่งเป็น 3 ชั้นบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์กิจการไฟฟ้าไทยการออกแบบจัดแสดงใช้เทคนิคที่หลากหลายทั้งวัตถุศิลปกรรมโมเดล Immersive แสงสีประกอบดนตรีร่วมสมัยและแอปพลิเคชันเพื่อสื่อสารกับผู้ชมทุกวัย ชั้นที่ 1 จัดแสดงการอนุรักษ์และบูรณะอาคารพร้อมบริเวณ Spark Zone เล่าเรื่องราวแสงแห่งอนาคต Symphony of Light ที่นำเสนออนาคตพลังงานและนวัตกรรม Smart City ชั้นที่ 2 แสงแห่งความยั่งยืน Sustainable Electric Light ถ่ายทอดการพัฒนากิจการไฟฟ้าไทยการก่อตั้งการไฟฟ้านครหลวงและเรื่องราวผู้ว่าการในอดีต ส่วนชั้นที่ 3 บอกเล่าเรื่องราวแสงแรกแห่งสยาม First Electric Light in Siam ช่วงประวัติศาสตร์ก่อนมีไฟฟ้าใช้จนถึงจุดกำเนิดกิจการไฟฟ้าและโรงไฟฟ้าวัดเลียบซึ่งจะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม
ชุดไทยอมรินทร์นิยมสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้าไหมยกดอกที่มีทองแกมหรือยกทองทั้งตัวชุดไทยบรมพิมานนิยมสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการระดับสูงในเวลากลางวันหรือค่ำเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้ายกไหมยกทองมีเชิงหรือยกทองทั้งตัว ชุดไทยดุสิตนิยมสวมใส่ในโอกาสงานพิธีตอนกลางคืนใช้แทนชุดราตรีแบบตะวันตกเป็นเสื้อคอกลมกว้างไม่มีแขนใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง ชุดไทยจักรีนิยมสวมใส่ในโอกาสพิธีการสำคัญตอนค่ำเป็นเสื้อเปิดไหล่ข้างหนึ่งใช้สบายห่มแบบเฉียงและใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกทั้งตัว ชุดไทยศิวาลัยนิยมสวมใส่ในโอกาสพิธีการที่มีหมายกำหนดการใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งผ่าหลังติดซิปห่มสบายกรองทองทับเสื้ออีกทีหนึ่งใช้สิ้นไหมหรือยกทอง และชุดไทยจักรพรรดินิยมสวมใส่ในโอกาสงานพิธีอย่างเป็นทางการตอนค่ำห่มสบาย2ชิ้นชั้นแรกเป็นสบายทึบชั้นที่2เป็นสบายปักดิ้นทองใช้สิ้นไหมหรือยกทอง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณห้องจัดแสดงหมายเลข2เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านฉลองพระองค์ในช่วงเวลาต่างๆโดยได้นำฉลองพระองค์ชุดใหม่มาจัดแสดง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ภายในร้านพิพิธภัณฑ์ที่นำลวดลายจากฉลองพระองค์ในนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมมาจัดทำเป็นที่คาดผมผ้าไหมร่มหมวกกรอบรูปไม้ลงทองหมอนปักผ้าไหมพัดผ้าพันคอและกระเป๋ารูปทรงต่างๆทั้งนี้นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมเปิดให้เข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไปในเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงเปิดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 46 วันนี้เวลา 13:48 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีเสด็จไปหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนครในการพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 46 แบ่งการประกวดเป็น 3 ประเภทคือจิตรกรรมไทยแบบประเพณีผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ลดทิฐิพญานันโทปนันทนาคราชของนายบัณฑิตวรรณุกูล จิตรกรรมไทยแนวประเพณีผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ศรัทธาอันเข้มแข็งณแยกราชประสงค์ของนายวัชรนนท์แสนวิเศษและจิตรกรรมร่วมสมัยผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงได้แก่ลมหายใจของธรรมชาติของนายสิทธิพลเลาะชัยสงฆ์ โอกาสนี้ทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งมูลนิธิบัวหลวงร่วมกับมูลนิธิหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนถาวรตลอดจนสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ที่มีทักษะแนวคิดและความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรมเพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพและมีคุณค่าและแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน นอกจากนี้คณะกรรมการได้คัดเลือกผลงานที่ได้รับรางวัลและผลงานอื่นๆเข้าร่วมแสดงรวมทั้งสิ้น 76 ภาพ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงได้จนถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 ทุกวันยกเว้นวันพุธ หลังจากนั้นจะนำผลงานดังกล่าวไปจัดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงสัญจรที่จังหวัดสงขลาต่อไป แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรฉบับที่ 4 ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่าคณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระปัปผาสะหรือปอดและพระวักกะหรือไตมาโดยตลอด คณะแพทย์ตรวจพบการติดเชื้อเป็นครั้งคราวซึ่งได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพื่อรักษาพระอาการติดเชื้อดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เป็นต้นมา คณะแพทย์ตรวจพบว่าทรงมีการติดเชื้อที่รุนแรงและเข้าในกระแสพระโลหิตทำให้ต้องถวายพระโอสถปฏิชีวนะหลายขนานร่วมกันรวมทั้งถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิตเพื่อรักษาความดันพระโลหิตให้คงที่ คณะแพทย์ยังคงถวายการรักษาอย่างเต็มที่และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระ